วันนี้ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มา ของพิมพ์ครับมาให้
วันนี้มี
ครับ
ของเล่นมาให้น้องกล้วยน้ำว้าครับ
ของเล่นมากครับ คุณมาครับ
นี่ครับ
เอาขึ้นคอเลยนะ
<laughs>
มานี่
ครับวันนี้มีของเล่นมาใหม่ครับ เป็นน้องวัวครับสามสีครับสีน่ารักมากครับ
ลูก มานี่ครับ ชอบตัวไหน
เลือกเลยครับเอ้ย
ชอบตัวไหนเอาเลือกเลยเอา
<laughs> ไม่สนใจควานเลยครับวันนี้สนใจแต่ของเล่นครับ
สนใจ มาเล่นนี่มาเล่นนี่ไหมมา เร็วเร็วมานี่ไหมมาไหมมาไหมมาไหม
<laughs> ไอ้ <laughs> ก็ ยังคิดถึงควานเหมือนเดิมครับนะ
ถึงจะ ไม่ได้มาเล่นกับน้องหลายวันเลย
ครับผม
ครับเอามากอดก่อนกอด ก่อนเร็ว
จะ เอาควานส่วนมากชอบควานนะครับก็ชอบควานครับ
กอด ครับ
<laughs> รักควานมากกว่านะแต่ก็ยังสนใจของเล่นอยู่ดู
ครับ ตอบเล่นมาก
<laughs> ครับชอบของเล่นครับ
ไปแล้วครับไปเล่นเลยเดี๋ยวก็มาวิ่งมาหา เอ้าเตะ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 
<laughs> วันนี้ได้ไม่ใช่น้องม้าครับน้องวัวครับ
น้องวัวที่
<laughs> วันนี้
พี่คิมส่งมาให้น้องเล่นครับ
ครับ มีผู้ใหญ่ใจดีมอบมาให้ครับ นี่ครับ <laughs> ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับผมกดแชร์กดติดตาม
เอาไป
ที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้าครับ นี่ครับคือน้องกล้วยน้ำว้าครับ
ตัว เอามานี่มานี่ด้วย
นู่นครับ
เล่นตัวนี้ด้วยเร็วเร็ว
<laughs> สนใจชอบสีชมพูมากกว่าไหมนี่
เร็วเร็ว
<laughs> ผู้หญิงชอบสีชมพูครับ นู่นครับ ชอบมากครับของเล่นน้องวัวครับ แต่เห็นลูกบอลไม่ค่อยเล่นนะแต่ก็เล่นอยู่แต่ว่า แบบ ลูกบอลจะสู้มากกว่านะ <laughs> แต่ น้องวัวน้องม้านี่ไม่ค่อยสู้ก็เลย เล่นดีครับนู่นครับ
มาทางนี้เลยมาทางนี้เร็ว
ครับ
มาทางนี้ เอา
คิดถึงทั้งควานคิดถึงทั้งของเล่นครับ ดูครับ
มานี่มากอด็ให้แม่ดูก่อน
ก น้องกล้วยน้ำว้าก็ สองเดือนกว่าแล้วนะครับ
2 เดือนกว่าแล้วเหรอ
2 เดือนกว่าแล้วครับ ดูครับ เล่นดีมากครับในวัยเดียวกัน2 เดือนกว่าบางเชือกไม่ค่อยเล่นนะครับ เอ้ย
เอาวิ่งไปหาแม่แล้ว เอามานี่กอดก่อนกอด มากอดก่อนเร็วกอดก่อน
ครับนี่ครับมาหาควานเหมือนกันครับ <laughs> ทั้งอยากให้กอดทั้งอยาก
ครับ ให้กอดครับ
เล่นของเล่นครับผม
ครับคิดถึงคิดถึง
<laughs>
ไปแล้ว มาเล่นต้องเล่นก่อน
ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม
ไหนของเล่น
เป็นพัฒนาการของน้องกล้วยน้ำว้าครับ ทั้งควานทั้งของเล่นชอบมากครับดูครับ วันนี้คิดถึงควานมากครับเนาะ
มาเร็ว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 
ควานไม่ได้มาเล่นด้วยกันด้วยนานแล้วเนาะ
ครับ
นี่ครับ
เอา
นี่นี่
เอา
<laughs>
ไปแล้วไปแล้ว
สีน้องวัวก็มีแต่น่ารักน่ารักครับ สี <laughs> เอ้ย
เอาไปไหนทางไหนอีกไปทางไหนอีก่
นี ไม่ อยากให้ควานไปเล่นด้วยครับดูครับดูครับไปเล่นด้วยเล่นด้วยนะ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนมาเร็ว่
นี
มา
อยากให้เล่นด้วยครับผม
ทางไหน มากอดก่อน กอดไหมกอดไหมกอดไหม่
นี ให้กอดด้วยนะ <laughs> ครับไม่ได้มาหานานแล้วครับไม่ได้มา
ไหนจุ๊บจุ๊บไหนจุ๊บจุ๊บให้แม่ดูก่อนจุ๊บก่อน
ครับ นี
จุ๊บจุ๊บ่จุ๊บ
ครับ <laughs> แสดงความคิดถึงครับผม
จุ๊บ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 
นี่คือการแสดงของความคิดถึงเนาะ คิดถึงของเล่นก็จริงแต่จะรักควานมากกว่านะครับผม
ยังไงก็มาหาขวางบ้านครับ
ครับผม
อยากจะเล่นไหน
เล่นกับควานมากกว่านะ ดูครับ
ในของเล่นในของเล่นเหรอ
ไม่เล่นแล้วนะ
ในของเล่น ของเล่นอยู่ไหน
คิดถึงควานครับดูครับหอมแก้มด้วย <laughs> แน่ครับดูครับดูครับหอมแก้มด้วยนะคิดถึงควานมากเนาะ
เอาไปเล่นของเล่นไปไหม
ไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> ครับ นี่ครับ
เอาไป
<laughs> ครับ
ไหนของเล่นมาหาพอเลยหาของเล่นเอา
เนี่ย คิดถึงพ่อควานนะครับผม
คิดถึงหอมแก้มก่อนหอม
นี่ฮะดูหอมแก้มด้วยคิดถึงมากนะครับหอมแก้มเลย
หอม หอมหอมเลย
<laughs> ของเล่นเยอะแยะไม่ไปครับ คิดถึงพ่อควานครับ
ไม่สนใจของเล่นเลยครับ
มา ไม่เจอกันหลายวันแล้ว <laughs> ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับผมกดแชร์กดติดตาม ที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้าครับ
เอา
วันนี้ของเล่นมาจาก ผู้ใหญ่ใจดีของเราเยอะแยะครับผม ถูกใจน้องกล้วยน้ำว้าครับ ก็วัดคลิปก่อนก็มีลูกบอลครับมีลูกบอลมี 4-5 ลูกมาให้ครับวันนี้ก็มีน้องวัวครับ
เอาตัวนี้บ้างตัวนี้บ้างตัวนี้บ้าง
<laughs> ไม่รู้จะเอาตัวไหนเลยครับ
เอาตัวนี้ไหมเอาตัวนี้ไหม
<laughs> ชอบทุกสีนะ
ตัวนี้ตัวนี้
<laughs> ชอบทุกสีครับชอบทุกสี
เอาตัวไหนเอาตัวไหน เอาตัวนี้
นี
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
่ครับ อยากให้ควานเล่นด้วยอย่างนี้นะครับ
เอามานี่นะ
ครับผมมาแล้วครับมาแล้ว
นี่ เอาตัวไหนเอาตัวนี้
น่ารักมาก สาสาสา นู่นแม่จะเหยียดวัวแล้ว <laughs> ครับ นู่นครับ
ตัวนี้บ้างนี่ตัวนี้บ้างนี่เร็วเร็วเร็วนี่ มาหาเร็วนี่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 เอาอยากเล่นด้วยนี่เร็ว ครับ
ชอบสีชมพูนะ
ครับเอามาเล่นตัวนี้ด้วยนี่มาเล่นตัวนี้ด้วย
<laughs> นี่แน่นี่แน่ใช่ไหม นี่แน่น้องกล้วยน้ำว้าชอบมากครับ
เอาแพ้แล้วแพ้แล้ว
ครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับผมกดติดตามครับนี่ครับ
ได้
นี่ครับอยากให้ควานมาเล่นอย่างนี้ครับดูครับ นี่คือ
เอามานี่มาเร็วเอามานี่ก่อน
พัฒนาการของน้องกล้วยน้ำว้า ในวัย2 เดือนกว่าครับนะครับผม นี่ครับ ไม่รู้จะเอาเลือกเอาตัวไหนครับ
เลือกเอาตัวไหน เลือกเอาตัวไหนตัวไหนเอาเลือกเอาตัวไหน
นี่ ทั้งอยากเล่นกับควานทั้งอยากเล่นของเล่นครับดูครับ <laughs> นี่ครับไล่เข้ามุมแล้ว ได้ครับ ดูครับ
อ่า
ชอบมากครับ เล่นอยู่ใต้ท้องก็ได้นะ
ครับ เอามานี่ก่อนเร็วเอามานี่เอามานี่เร็ว เอามานี่ก่อนเร็ว เอานอนแล้วนอนแล้ว นอน
อันนี้มีของเล่นมากมายก็มีตัวเลือก มากมายเนาะ
ครับ
ก็เลย เล่นตัวบ้างครับมีของเล่นเยอะครับ
ไม่รู้จะเล่นตัวไหนบ้าง
<laughs> ไม่รู้จะเล่นตัวไหนเลย เลือกเอาขี่ตัวไหนเอาจะขี่ตัวไหน
เลือก ตัวไหนเลือกตัวไหน
ขี่ตัวไหนเอา
เลือกเอา
เลือกของเล่นเลือกควานอ๋อเลือกควานครับเลือกควานนะอยากอยู่กับควานมากกว่าครับนี่ <laughs> อยากเล่นกับควานมากกว่านะครับ
เตะ เตะเข้าไป
<laughs> ครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับผมกดติดตาม ที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้าครับ อย่างดีใจมากครับวันนี้ ทั้งแม่ควานทั้ง ควาน มาดูครับมาดูว่าจะชอบของเล่นแบบไหนนะ
ชอบต้องเล่นครับ ชอบ
<laughs> นี่ครับนี่ไม่ทั้งของเล่นทั้งควานครับ คิดถึงเหมือนกันครับ
ไม่รู้จะเล่นกับของเล่นกันเลยเล่นกับขวานมาทางนี้มาทางนี้เลย เอามา แม่ก็ไม่เตะเลย แม่อยากเล่นด้วย
แม่ก็เล่นด้วยครับผมแม่ก็อยากเล่นด้วยครับมีแต่สีน่ารักเนาะ
ครับ
ครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับผมกดติดตามนะครับ
มานี่หน่อย
มาดูความน่ารักของน้องกล้วยน้ำว้าครับ
เร็ว มานี่เร็วเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนเร็ว
นี่ นี่
ไหน เอามานี่ก่อนเร็วเอามานี่ก่อน
นี่ นี่
เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน
นี่ครับ มีแต่สีน่ารักน่ารักครับผม สีที่ชอบ นี่ครับ เรียกให้ควานไปเล่นด้วยเนาะเล่นด้วยเล่นด้วย
ไหน มาหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนเร็ว หอมแก้มยังไงก่อนเร็ว หอมแก้มให้แม่ดูก่อนเร็วหอมไหนหอม
กอดด้วยไหมกอดด้วยไหม
หอม
บอกแม่ไม่ควานบางท่านบอกว่าฝากกอดด้วยใช่ไหมกอดกอดกอดครับ
กอดอยากจะเล่นด้วย
ทั้งกอดทั้งอยากเล่นนะครับ
กอดก่อนกอดก่อนเร็ว ไหนกอด
ครับ
ยังไง กอดยังไงเร็วโอ้ไม่สนใจแล้ว
อืม ครับ
เริ่มเหนื่อยแล้วครับ
เริ่มเหนื่อยแล้ว ของเล่นเยอะเนาะเริ่มเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วมา
ครับผม
เหนื่อยกอดก่อนเร็ว มากอดก่อนเร็ว
ครับ
เหนื่อยแล้ว
ครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับผมขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม
มาตั้งนี้นี่ตัวนี้เลย
ครับผมทุกคอมเมนต์ครับผม ทุกคำอวยพรครับขอบคุณมากครับ ครับผม
อะไรตัวนี้ตัวนี้มันตัวนี้มา
ครับผม
น้องอยากเล่นเลย
ขอท่านละหนึ่งไลค์ครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจให้สำหรับควานจะได้ลงทำคลิปบ่อยๆนะครับ
ครับ เอามานี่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 
ควานจะได้มีกำลังใจทำคลิปครับ
นี่นี่นี่เอาตัวไหนเอาน้องอยากเล่นด้วยน้องอยากเล่นด้วย
<laughs> ดูครับนี่ครับ วันนี้ทั้งควานทั้งของเล่นถูกใจเลยครับยิ้มแป้นเลยครับน้องกล้วยน้ำว้าของเราครับ
นานๆจะได้เล่นอย่างนี้
ครับ ทั้งเล่นกับควานทั้งเล่นกับของเล่นครับเนาะ
มาทางนี้
อย่างชอบเลยครับ
นี่ น้องอยากเล่นด้วยเร็วนี่นี่นี่
<laughs> มีตัวเลือก <laughs>
น้องอยากเล่นด้วย น้องอยากเล่นด้วยเร็ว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 
เออเออ
น้องอยากเล่นด้วยนี่อยู่นี่น้องอยากเล่น
ครับ <laughs>
น้องอยากเล่นครับ น้องอยากเล่น ไม่ยอมไม่ยอม
ครับไม่ยอม
ไม่ยอม
ครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม เจอกันคลิปหน้านะควาน
ครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผมมีความน่ารักของน้องกล้วยน้ำว้ามาให้ชมทุกท่านครับผม ทุกครั้งทุกรอบครับผม ความน่ารักมากมายสำหรับน้องกล้วยน้ำว้าครับเนาะ ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ